แน่นอนครับว่าทุกคนก็ต้องมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการดำเนินชีวิตใช่ไหมครับผมก็เช่นกันครับผมพระเจ้าดึงผมขึ้นมาจากหลุมที่ดูถูกตัวเองหลุมที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ หลุมที่คิดว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับพระคุณความรักของพระองค์ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านผมปรานต์พโนอุปถัมภ์ครับปัจจุบันผมศึกษาอยู่ชั้นปีสองคณะเทคนิคการแพทย์สาขาเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ และปัจจุบันผมก็รับใช้อยู่ในหน่วยอเบลสครับผม วันนี้ผมก็อยากขอบคุณพระเจ้านะครับผมสำหรับเรื่องการทรงนำมารับใช้ที่หาดใหญ่นี้แล้วก็สำหรับการเป็นพรแก่ทุกๆคนด้วยครับผม ผมเป็นคนหนึ่งครับผมที่เกิดแล้วก็เติบโตในครอบครัว Christain ครับผมแล้วก็เกิดแล้วก็เติบโตในเชียงใหม่ด้วยครับ ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วครับผมเป็นช่วงเวลาที่ผมต้อง เผชิญกับการตัดสินใจครับผมที่ค่อนข้างหนักเลยครับก็คือการเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยครับผมว่าผมจะไปศึกษาต่อที่ไหนจะเรียนคณะอะไรครับผมซึ่งในรุ่นของผมเนี่ยครับก็ จะมีการยื่นคะแนนอยู่ทั้งหมดห้ารอบครับผมแล้วก็จะสอบทั้งหมดให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยยื่นคะแนนครับ ซึ่งในรอบที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นรอบของ portfolio ครับซึ่งจะเป็นรอบที่คนที่เด็กทุกคนเนี่ยครับจะเอาผลงานต่างๆไปยื่นครับผมไม่ว่าจะเป็นผลงานด้านกีฬาดนตรีครับแต่ว่าผมเป็นคนที่ ไม่ได้ไม่ได้แบบไปทางกีฬาจ๋าแล้วก็ไม่ได้ไปทางแบบดนตรีจ๋าดังนั้นผมก็ไม่สามารถยื่นในรอบนี้ได้ครับผมเพราะว่าเกณฑ์ที่ผมไปแข่งหรือว่าที่ผมไปแสดงเนี่ยมันไม่ถึงครับอันนั้นเนี่ยผมก็เลยผ่านรอบนี้ไปครับผมมาในรอบที่สองแล้วเนี่ย ก็เป็นรอบของโควต้าครับผมโควต้าภาคเหนือครับซึ่งทุกๆคนที่อยู่ในภาคเหนือนั้นเนี่ยก็จะพยายามสอบแล้วก็ทำคะแนนในเรื่องของเก้าวิชาสามัญให้ดีที่สุดเพื่อจะเข้า มหาลัยในภาคเหนือให้ได้ครับผมซึ่งมหาลัยที่ผมเล็งไว้ในตอนแรกเนี่ยก็คือมช.ครับ ในตอนแรกเนี่ยมช.หรือว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยครับ เป็นเป้าหมายแรกของผมเลยที่ต้องการจะเข้าครับผมตอนแรกผมไม่ได้คิดจะมาหาดใหญ่เลยด้วยซ้ำครับผมแต่ก็มีแบบลังเลใจนิดนึงแต่ก็ยังอยากอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ครับเพราะว่าด้วยหลายๆปัจจัยครับผมครอบครัว แล้วก็ความเป็นอยู่ครับผมไม่อยากจะออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองครับผมแล้วก็ด้วยว่า ครอบครัวซึ่งตอนนั้นแม่ป่วยนิดนึงครับก็เลย ไม่ได้ไม่ได้แบบอยากไปที่อื่นครับผมอยากอยู่ที่เชียงใหม่ก่อนอย่างเงี้ยครับผมก็เลย พยายามอย่างหนักในเรื่องของการเตรียมตัวสอบเก้าวิชาสามัญครับผม ซึ่งอพอผลคะแนนออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมตกใจมากๆนั่นก็คือวิชาที่ผมถนัดที่สุดแล้วก็วิชาที่ผมมั่นใจที่สุดเนี่ยเป็นวิชาที่ได้คะแนนน้อยที่สุดเช่นกัน ซึ่งผมก็เอะใจแล้วว่าอ้าวทำไม สิ่งที่ผมถนัดสิ่งที่ผมมั่นใจเนี่ย มันไม่ได้อย่างที่คิดไว้อะครับผมก็เลย กลับมานั่งคิดกับตัวเองอธิษฐานกับพระเจ้าปรึกษาพ่อแม่อย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็ไม่ย่อท้อต่อการ จะเรียนต่อในมช.ผมก็เลยยื่นคะแนนนั้นนะครับเข้าไปในมช.ว่าเออเราจะยื่นคะแนนเนี้ยเข้าไปในคณะเทคนิคการแพทย์ของมช.ผมยื่นไปทั้งหมดสองอันดับครับเภสัชแล้วก็ เทคนิคการแพทย์ของมช.ทั้งคู่เลย และแน่นอนครับผมผมก็เผชิญกับความสิ้นหวังครับเพราะว่าคะแนนที่ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเลยแล้วก็ มันไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาต้องการครับผมแต่ต้องขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยที่มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็คอย support อยู่เสมอครับเป็นครอบครัวที่ไม่ ไม่ย้ำในเรื่องสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนี้เหมือนกันครับผม ซึ่งแน่นอนครับผมก็ต้องเดินต่อไปในการสอบรอบต่อไปแล้วผมก็ได้ปรึกษาพ่อปรึกษาแม่มากขึ้นปรึกษาพี่ชายมากขึ้นนะครับแล้วก็ปรึกษาพี่อ่าพี่เลี้ยงที่คริสตจักรเชียงใหม่ด้วยครับผมแล้วก็ปรึกษาพี่บางคนที่อยู่ที่หาดใหญ่ที่รู้จักกันแล้วอย่างเงี้ยครับด้วยครับผม อ่าพอหลังจากนั้นมาผมก็ต้องเข้ามาในรอบที่สามครับผมซึ่งรอบที่สามเนี่ยก็ใช้คะแนนตัวเดิมผมก็เลยตัดสินใจ กับพ่อแม่ว่าผมจะไม่ยื่นรอบนี้ครับผม ดังนั้นผมก็เลยพาสไปรอบที่สี่เลยรอบที่สี่เนี่ยเป็นรอบที่ผมใช้คะแนนอีกตัวหนึ่งซึ่งสิ่งที่ผมตกใจอีกอย่างก็คือ ในวิชาเดียวกันกับ เก้าวิชาสามัญเนี่ยครับ ซึ่งเป็นข้อสอบที่ยากกว่ายากมาอีกระดับหนึ่งเลยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมทำคะแนนได้ดีกว่า รอบของเก้าวิชาสามัญมากๆเลยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยตกใจว่าเฮ้ยทำไมเราทำตรงนี้ได้แล้วตรงนั้นเราทำไม่ได้ผมก็เลยตัดสินใจกับพ่อกับแม่ตัดสินใจกับพี่ตัดสินใจกับ ตัดสินใจกับพระเจ้าอธิษฐานอธิษฐานหนักมากๆเลยครับแล้วก็พยายามอย่างหนัก ในเรื่องของนี้ว่าเออถ้าถ้ามช.ไม่ใช่ทางของเรา เราก็จะยื่นที่อื่นด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยตัดสินใจในการยื่นรอบที่สี่เนี่ยไปทั้งหมดสี่อันดับนั่นก็คืออันดับแรกก็คือเภสัชของมอครับอันดับที่สองก็คือเทคนิคการแพทย์ สาขาเทคนิคการแพทย์ของมช.แล้วก็อันดับที่สามคือเทคนิคการแพทย์เทคนิคการแพทย์ของมอแล้วก็เทคนิคการแพทย์กายภาพของมอครับในทั้งหมดสี่อันดับเนี่ยผมก็ยัง พยายามอยู่ว่าเอ้ยถ้ามช.เป็นการทรงนำของพระเจ้าจริงๆแล้วเนี่ย หนึ่งในอันดับนั้นอ่ะผมก็ต้องได้อยู่ผมก็เลยตัดสินใจยื่นอันดับเท่านี้ไป แล้วผมก็หลังจากนั้น ก็จะมีเวลาสักพักหนึ่งให้เราได้เตรียมใจก่อนที่ประกาศก่อนที่ผลจะประกาศออกมาครับผม ซึ่งผมก็ในช่วงเวลานั้นนะผมก็ใช้เวลาทั้งหมดอธิษฐานอธิษฐานนมัสการอธิษฐานนมัสการไปเรื่อยๆครับผมในแต่ละวัน จนวันที่ประกาศผลเนี่ยผลก็ออกมาครับว่า ผมติดเทคนิคการแพทย์ของมอครับผม นั่นก็เลยเป็นความมั่นใจที่พระเจ้าทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นว่าเออ พระเจ้าไม่ได้นำให้อยู่ที่เชียงใหม่ต่อแล้วพระเจ้านำให้ผมมารับใช้ที่อื่นมารับใช้ที่หาดใหญ่แล้วก็ลงชีวิตที่หาดใหญ่มากขึ้นครับผม แน่นอนครับว่าทุกคนก็ต้องมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการดำเนินชีวิตใช่ไหมครับผมก็เช่นกันครับผมการที่วัยรุ่นเชียงใหม่คนหนึ่งนะครับจะมาดำเนินชีวิตใน หาดใหญ่ซึ่งเป็นเมืองที่วัฒนธรรมค่อนข้างแตกต่างกันแล้วก็การใช้คำพูดหลายๆอย่างแตกต่างกันมากครับผมจากภาคเหนือตะตอนยอนมาเป็นภาคใต้ที่แบบรวดเร็วแล้วก็กระฉับกระเฉงอย่างเงี้ยครับ ผมก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวค่อนข้างมากรวมถึงการรับใช้ครับที่ผมรู้สึกเบิร์นเอาท์เล็กๆแล้วก็รู้สึกเหนื่อยกับการรับใช้ค่อนข้างมากครับผมแต่ด้วยพระคุณของพระเจ้าแล้วเนี่ยพระองค์ไม่เคยทิ้งให้ผู้รับใช้ของพระองค์เหนื่อยแล้วก็เดียวดายครับผมพระองค์รับรองผู้รับใช้ของพระองค์ในทุกๆทางครับผม พระเจ้าดึงผมขึ้นมาจากหลุมที่ดูถูกตัวเองหลุมที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ หลุมที่คิดว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับ พระคุณความรักของพระองค์ครับ จนเป็นจุดที่ให้ผมได้ตัดสินใจที่จะผูกพันตัวและรับใช้กับพี่น้องที่นี่ครับผม ซึ่งผมก็ได้รับใช้ในหน่วยยูนิแล้วก็ลงมารับใช้ในหน่วยอับเลสรวมถึงเป็นพรในทีมแวมด้วยครับผม เหมือนกับ เหตุการณ์ในพระคัมภีร์นะครับผมตอนหนึ่งที่เป็นคอนเซปต์ของคริสตจักรเราในปีนี้ด้วยนะครับผมก็คือขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวนะครับ ให้ใช้ในสิ่งที่ตัวเรามีนะครับในการรับใช้นะครับผมอย่ามองหาในสิ่งที่เราไม่มีแต่ว่าให้ใช้สิ่งที่เรามีเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอย่าดูถูกในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับแต่ว่าให้มองแล้วก็ใช้มันอย่างถูกต้องนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่นะครับและพระเจ้าก็จะใช้ศักยภาพเหล่านั้นแหละครับผมในการเป็นพรต่อผู้อื่นนะครับผม วันนี้ก็ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ